การประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณายติของฝ่ายค้านในประเด็นการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในการเลือกกรรมการสรรหาวุฒิสมาชิกและองค์กรตรวจสอบนักการเมืองในวันพรุ่งนี้ พลตรีวินิตกระจ่างสนแม่ทัพภาคที่หนึ่งวุฒิสมาชิกสายทหารกล่าวว่าการจะตัดสินใจเรื่องดังกล่าวจะต้องรอฟังข้อดีและข้อเสียในการอภิปรายด้วยซึ่งมั่นใจว่าวุฒิสมาชิกทุกคนจะมีวิจารณญาณไม่ให้ใครมาชี้นำ
ผมมั่นใจว่าอย่างนั้น อ๋ออันนี้ก็ต้องฟังการอภิปรายก่อนนะครับว่าเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ อ่าถ้าเขามีข้อดีข้อเสียเขาจะพูดกันในสภานะครับ
มีจุดที่ว่าประเด็นที่มาของวุฒิสมาชิกในการที่ให้มีการสรรหาโดยโดยที่ฝ่ายค้านเสนอกับร่างเก่าที่ว่าให้นายกเป็นผู้แต่งตั้งเนี่ยไม่ทราบว่าตรงนี้มองยังไง
อันนี้ผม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 ไม่ได้ผมฟังการอภิปรายส่วนรวมซะก่อนครับในใจผมก็คิดแล้วแต่ผมยังพูดไม่ได้นะแต่ ฟังการอภิปรายของฝ่ายค้านหรือฟังการแก้ของรัฐบาลซะก่อนนะฮะแล้วเราถึงจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราต้องดูข้อดีข้อเสียซะก่อนนะครับ
ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์และระบบคอมพิวเตอร์สารสนเทศแห่งชาติญี่ปุ่นร่วมกันเปิดวงจรเชื่อมเครือข่ายเพื่อการศึกษาและการวิจัยระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น วันนี้นายยิ่งพันธ์มนสิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีเปิดการใช้วงจรความเร็วสูงเพื่อการศึกษาการวิจัยทั้งนี้เพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายเพื่อการศึกษาของประเทศไทยและญี่ปุ่นเข้าด้วยกันโดยการนำเครือข่ายไทยสามพัฒนาไปสู่ทางด่วนข้อมูลเมื่อมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการวิจัยการสร้างการประยุกต์ใช้งานบนทางด่วนข้อมูลซึ่งเป็นวงจรสองเมกะบิตจะเป็นประโยชน์ในการทำวิจัยที่ต้องการส่งข้อมูลทั้งภาพตัวอักษรและเสียงไปพร้อมๆกันโดยวงจรสื่อสารความเร็วสูงที่ส่งข้อมูลได้สองล้านตัวอักษรต่อวินาทีจึงนับได้ว่าเป็นก้าวแรกของวงการการศึกษาไทยที่จะเชื่อมต่อทางด้านข้อมูลจากประเทศต่างๆอีกหลายประเทศต่อไป สิบสี่นาฬิกาชมข่าวช่วงต่อไปค่ะ